วันเกิดที่ผ่านมาก็เมื่อประมาณวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะก็จัดวันเกิดครบรอบเท่าไหร่ไม่บอกเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือก็ไม่ได้จัดทุกปีนะคะแต่พอดีปีนี้เนี่ยที่จัดเพราะว่าน้องๆทุกคนในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบอยากจะแบบเจอกันคุยกันพูดคุยกันนะคะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยแต่ละคนลูกๆพี่ทุกคนทำงานหนักค่อนข้างเยอะก็มีแบบอย่างพ่ออย่างอ๋อมอย่างแต่ละคนก็ภารกิจหลักซึ่งก็ถ่ายทุกวันแต่ละคนก็แบบละครเรื่องสองเรื่องเขาก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยไม่ค่อยได้เจอกันเลยก็เลยต้องแบบบางทีมาบ้านคือบ้านพี่เนี่ยจะเหมือนกับแบบเหมือนบ้าน AF อะนึกออกปะคะคือจะมีแบบคนนั้นคนนี้มาเข้ามากันทุกวันอย่างเงี้ยค่ะใครตาม IG ก็จะทราบนะคะมันอยู่กันเหมือนพี่เป็นน้องเหมือนครอบครัวแต่เวลารวมๆกันแบบทุกๆคนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ มันไม่ค่อยพร้อมกันนอกจากทริปที่ไปเกาะช้างอันนั้นที่ไปอแมนไปเที่ยวมันจะเป็นอแมนทริปคืออแมนทริปเนี่ยมันจะมีทุกปีอ่าฮะเราก็จะเป็นพร้อมๆกันแล้วก็ฉะนั้นมันก็เลยแบบเอ้ยไม่ค่อยได้เจอกันเลยก็เลยมารวมตัวก็เลยทุกคนบอกว่าเฮ้ยพี่ต้าจัดวันเกิดให้หน่อยจัดวันเกิดแล้วก็ทุกคนก็จัดให้นะคะก็คือเราก็ไม่ได้จัดเองน้องๆทุกคนก็แบบร่วมมือร่วมใจคนนั้นคนนี้ช่วยกันจัดวันเกิดให้
ครับถือว่าปีนี้ครบทุกคนเลยไหมครับลูกๆเรา
ปีนี้ครบทุกคนก็ขาดเวียไปเวียกลับบ้านขอนแก่นก็ขาดเวียคนเดียวที่เหลือก็จะครบกับทุกครบนะถือว่าครบทุกคนค่ะ
ปีนี้ก็พิเศษนะคะ เห็น
ลือเข้าประเด็นเลยเนอะ คือก็จริงๆแล้วน้องแอมกับหยกอ่ะเขาก็คืออยู่ในกลุ่มเดียวกันอยู่แล้วพูดชื่อไปเลยนะเพราะต้องการให้พูดชื่อ คือจริงๆแอมกับหยกเนี่ยเขาก็อยู่ในกลุ่มเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วนะคะ
แต่หลายๆคนก่อนหน้านี้เหมือนประมาณว่าคู่เขาแบบจะไม่ค่อยแบบเจอหน้ากันก็จะไม่
ไม่ค่อยถ่ายรูปกันไม่ค่อยคุยกัน
มันก็จะแบบ เหมือนสาดโคใส่กันอะไรอย่างเงี้ยคนก็คิดว่ายังไม่ได้ดีกันอะไรอย่างงี้ประมาณนี้
จริงๆแล้วพี่คือ พูดว่าอะไรดีอะคือจริงๆแล้วเนี่ยทั้งสองคนเนี่ย เขาก็เป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้วสุดท้ายนะคะถึงแม้จะมีเลิกรากันไปนะคะเขาก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันซึ่งแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่ได้รับทราบเพราะว่าเวลาคุยในกลุ่มไลน์หยกคุยแอมคุยทุกคนเขาก็คุยกันเป็นเพื่อนปกติมากกว่านะคะแล้วก็แต่เพิ่งอาจจะมีภาพในวันเกิดพี่ที่เขามันอาจจะเป็นภาพที่เขาคุยกันและภาพมันออกมานะคะพี่เชื่อว่าภาพนี้มันน่าจะเป็นมันเป็นภาพที่มันเป็นเรื่องราวที่มันดีต่อใจซึ่งคิดว่าทุกคนลุ้นและทุกคนรอคอยคือการที่เราเป็นเพื่อนกันเนี่ยยังไงมันก็เป็นเพื่อนกันตลอดไป
คืออันนั้นมันเป็นเขาเดินเข้าไปคุยกันเองหรืออะไรยังไงคะมันถึงมีภาพ
อันนี้ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์อันนี้ต้องขอยกให้เป็นเรื่องราวของแอมกับหยกให้เขามาคุยกันดีกว่าแล้วกันนะคะคือตรงนั้นที่เขาคุยกันอยู่เนี่ยพี่ก็เดินไป เขาเรียกว่าเดินไปเดินมาอะไรประมาณนี้ซึ่งในงานที่จัดมันก็แบบค่อนข้างเล็กอยู่แล้วนะคะยังไงมันก็เป็นมีพี่มีน้องมีเพื่อนกันอยู่แล้วมันก็ต้องพูดคุยกันอยู่แล้วฉะนั้นการพูดคุยของแอมกับหยกเขาก็มีการพูดคุยอยู่กันอยู่ตลอดเวลากันอยู่แล้วอะค่ะในกลุ่มเพื่อนมีแซวกันอยู่แล้วฉะนั้นแต่ภาพที่ออกมาเนี่ย มันอาจจะเป็นภาพที่มันแบบ ภาพที่ทุกคนรอคอยหรือว่าเป็นภาพที่ทุกมันดีต่อใจทุกคนอะไรประมาณนี้เพราะเชื่อว่าทุกคนรักแอมทุกคนรักหยกอ่าฮะแล้วก็เพื่อนๆทุกคนก็รักทั้งสองคนแล้วความเป็นเพื่อนในกลุ่มอ่ะมันมีเหมือนที่พี่เขียนใน IG อะค่ะต่างคนต่างมี เขาเรียกว่าต่างคนต่างมีเขาเรียกว่าอะไรอะความปรารถนาดีให้กันแต่ละคนอยู่แล้ว
เพราะหลายคนบอกว่าพี่แบบว่าเป็นนางฟ้าของคุณแม่แบบเขามีกลับมามิตรภาพ
เป็นกาวใจ
มันไม่ได้เป็น
ใช
เป็นฝ่าย
่
ก็คือว่าเหมือนเราเป็น center ทุกคนก็เรียกเราว่าแม่เรียกคุณเตอร์ว่าพ่อทุกคนก็จะไม่ได้เรียกเป็นกาวใจก็คือว่าเหมือนกับเป็นครอบครัว
อา
ครอบครัวเราบางคนไม่คุยกันบางคนทะเลาะกันอะไรประมาณนี้ค่ะเราก็เหมือนเราก็ไม่ได้พูดคุยแต่เชื่อว่าทุกคนโตแล้วเขาก็มีความคิดของตัวเองอะนะคะ ก็เขาเรียกไงนะ ทุกคนกำลังเรียบเรียงคำพูดทุกคนเนี่ยก็โตแล้วนะคะเราก็จะปล่อยให้ทุกคนเนี่ยเขาได้ เขาเรียกว่าใช้ความคิดของตัวเองในการตัดสินใจคือเราเป็นพ่อเป็นแม่หรือว่าเป็นพี่เนี่ยก็จะอยู่ดูในรอบนอก
ตอนนั้นเพื่อนๆที่ไปร่วมงานตกใจไหมครับที่แบบว่าแต่พี่กีต้าร์แบบเดินไปเดินมาอย่างเงี้ยก็จะเห็นว่า moment ก่อนแล้วทุกคนก็แบบว่ายกกล้องมาถ่ายรูปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ไม่ทราบอันนี้ต้องคุยกับแอมกับหยกดีกว่าเพราะว่าพี่ไม่ได้อยู่ในอะไรอะไม่ได้อยู่ใน moment นั้นนะฮะคือมันจะเป็นภาพที่ช่างกล้องส่งมาเข้ากลุ่มในอัลบั้มนะคะ
แต่ได้ดูที่เห็นแอมเขาก็มีน้ำตาร้องไห้ อันนั้นเรารู้สึกไงบ้างโอ้
เนาะ
มันก็ดีต่อใจสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะคะเพราะจริงๆแต่จริงๆคือเพื่อนก็ไม่ได้แบบเซอร์ไพรส์มากเพราะรู้ทั้งสองคนเขาก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอยู่แล้วนะคะ
แต่ตอนนี้ก็ถือว่าสบายใจได้ขึ้นมากกว่าเดิมไหมครับกับกลุ่มแก๊งเราอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
เวลาไปไหนมาไหน
ก็จริงๆมันก็สบายใจอยู่แล้วอะค่ะเพราะว่าทั้งสองคนแล้วก็ทั้งกลุ่มเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันอยู่แล้วเวลาพี่เขียนมันก็คือ family อะไปไหนมาไหนมันก็จะพูดคุยกันมีอะไรก็ปรึกษาหารือกันอยู่แล้ว ได้ คิดว่ามันเป็นเรื่องราวดีๆมาตั้งนานแล้วแต่เพิ่งมันอาจจะเป็นภาพที่เพิ่งออกมาแค่นั้นเอง
เป็นภาพประวัติศาสตร์เลยครับพี่
เป็นภาพประวัติศาสตร์ไหมภาพประวัติศาสตร์มันคือภาพที่มันจะต้องมีครั้งเดียวอันนี้ไม่ขอเรียกภาพประวัติศาสตร์ดีกว่าเพราะว่ามันคงจะเป็นเรื่องราวดีๆเขาเรียกว่าจะเป็นภาพดีๆที่มันจะต้องมีออกมา เขาเรียกว่าอะไรภาพดีๆที่มันจะมีมาเรื่อยๆคือบางทีเนี่ยเขาก็ถ่ายรูปกันอยู่ในกลุ่มบางทีมันอาจจะไม่ได้ออกโซเชียลมันอาจจะเป็นในรูปอัลบั้มส่วนตัวรูปอัลบั้มในกลุ่ม พอนี้มันเป็นรูปในงานมันก็เลยออกมาโพสต์หมายถึงว่าโพสต์เพื่อมันเป็นภาพสวยๆอ่ะอยากให้คิดแล้วก็เป็นเรื่องราวที่ดีต่อใจทุกคนมากกว่าและพี่เชื่อว่าทุกคนเห็นภาพมันก็เป็นเรื่องราวที่ทุกคนแสดงความยินดี
ครับ
อ่าฮะ
และอย่างของพี่เชนล่ะคะ จะมีเป็นกาวใจให้เขาไหมเพราะเขาเองเขาก็บอกว่าตัวเขาแบบ
โอ้เครียด
ไม่ได้เป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยแผนกกาว
อะไรเนี่ย
แม่
ใจ
อันนี้คงต้องไปถามน้องๆทุกคนดีกว่าเพราะว่าไม่ว่าจะใครแต่ละคนนะคะเมื่อเขาคุยกันบ้างแล้วก็คุยกันน้อยลงอ่าฮะเขาก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันในกลุ่มก็ยังคุยกันแซวกันอยู่
กลุ่มเรามีแต่ละคนตัวเฟี้ยวๆกันเลยใช่ไหมครับ
กลุ่มพี่อะไรนะคะ
ตัวเฟียวๆคุมยากไหมคะ
ไม่ยากนะเพราะทุกคนเขาก็ตั้งใจมีความรับผิดชอบในการทำงานแต่ละคนอยู่แล้ว ก็ไม่น่าห่วง ในส่วน on detail นั้นเดี๋ยวคงต้องไปถามหยกกับแอมเขาอีกทีหนึ่งละกันเนาะ